อันนี้ฮะทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาเดินกลับนะทุกคน โอเคนะนี่ทุกคน วันนี้ก็มากับน้องชาย แล้วก็มากับพี่แล้วก็หลานด้วยครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู เดินไปเรื่อยๆ นะทุกคน เดินไปเรื่อยๆ ก็จะดูชมทิวทัศน์ในน้ำตก โอเคนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรทำนะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปเที่ยวนะ <laughs> เที่ยวใกล้ๆ บ้านนี่เอง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูน้ำตก โอเคนะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะครับ พอดีวันนี้ก็มาพาน้องๆ เขามาเที่ยวน้ำตกนะทุกคน น้องพี่ๆ แล้วก็หลานๆ เขาด้วย น้ำตกบ้านไร่นะทุกคน ก็ไม่ได้มานานเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเขามาพัฒนาหรือยัง มาถางหญ้าออกมาเผี้ยวทางหรือยังนะทุกคน อันนี้นะเส้นทางที่จะเข้าไปทางน้ำตก ช่วงนี้บรรยากาศก็เริ่มร้อนนะทุกคน โอเคนะ เงียบเหงามาเลย ยังไม่ค่อยมีใครมานะช่วงนี้ อันนี้ทุกคน ตรงข้างล่างก็จะเป็นบ่อน้ำสำหรับเขามาโดดเล่นนะ ส่วนข้างบนนั้นก็จะมีอีกบ่อหนึ่ง ส่วนข้างบนอีกก็จะมีอยู่ประมาณสองบ่อสามบ่อนะทุกคน ช่วงนี้ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เขายังไม่ค่อยมาเล่นนะ ถ้าช่วงที่ประมาณช่วงสงกรานต์ทุกคน คนเขามาเที่ยวเยอะ ช่วงนี้ก็ทางก็เริ่มดีแล้วนะ เขาก็มาทำทางให้แล้ว ส่วนบางที่ก็ยังไม่ได้ทำนะทุกคน อันนี้ก็เป็นท่อน้ำนะทุกคน ท่อน้ำที่เขาต่อไปใช้ อันนี้นะทุกคน น่าจะสุดตรงนี้ละ เดี๋ยวนี้น้ำมันแห้งนะทุกคน มันจะเข้าไปข้างในนะทุกคน เข้าไปข้างในอยู่ แต่พอดีว่าน่าจะพอแค่นี้แหละ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีคนนะ เพื่อนๆก็ที่ถ้าเขามีน้ำตกที่ไหนก็คอมเมนต์ได้นะฮะ บอกได้ว่าน้ำตกไหนน่าเล่นนะ ซึ่งน้ำตกนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะทุกคน เดี๋ยวนี้น้ำไม่ค่อยไหลแล้ว แต่สมัยก่อนนู่นนะ สมัยที่ยังนานมาแล้วอะ 5-6 ปีที่แล้วอะ ฉีเคยมาครั้งหนึ่งทุกคน น้ำดีมากนะ น้ำไหลเยอะมากนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีละน้ำอะ น้ำไม่ค่อยดี แล้วก็เมื่อปีที่แล้วไฟป่ามานะทุกคน ไฟป่ามาแล้วทุกคนดูดิ ต้นไม้ล้มมา ต้นไม้ล้มมาเยอะเลย เนี่ย ตัวเนี้ย ต้นไม้ล้มก็คือล้มสาเหตุมาจากไฟป่านี่เอง ต้นไม้ล้มแบบนี้ก็คือทำให้บ่อน้ำก็ไม่ค่อยน่าเล่นนะทุกคน มีต้นไม้มาขวาง บ่อน้ำก็ไม่ค่อยน่าเล่นแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็ฉีก็กำลังจะเดินไปหาหลานเขานะ คือเราอยู่ข้างนอกอะมันร้อนนะทุกคน แต่ถ้าเราเข้ามาในน้ำตกเนี่ยมันจะหนาวนะทุกคน เข้ามาก็คือไม่อยากที่จะเล่นน้ำแล้ว อันนี้ก็จะมีหน่วยด้วยนี่ทุกคน หน่วยมะเดื่อ นี่ทุกคน หน่วยมะเดื่อ ต้นนี้ฮะ ต้นใหญ่นี่ฮะ หน่วยมะเดื่อตัวนี้ เต็มเลย หล่นมาเต็มเลย นี่ทุกคน หน่วยมะเดื่อ มะเดื่อสีแดง มะเดื่อป่านะทุกคน ก็จะมีพวกกระรอกเขามากินนะ มีพวกกระรอก พวกอันนี้ พวกเนี้ย ชอบมากิน นี่ก็เมื่อกี้เพิ่งเจอ วัยรุ่นเขามาเที่ยว แต่ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีคนนะทุกคน อันนี้ก็ถ้าเราจะมาจอดรถข้างบนนี้ก็ได้นะทุกคน ตรงนี้ก็ว่างอยู่ แต่พอดีเฉเขาเอารถจอดไว้ข้างล่าง ก็เลยเดินมา เขาไม่มาด้วยก็เลยมาคนเดียวนะทุกคน อยู่ข้างล่างนู่นนะทุกคน ก็จะมีพี่สาวสองคน แล้วก็น้องชายอีกคน แล้วก็หลานคนหนึ่ง แล้วก็เพื่อนของหลานอีกสองคนนะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเที่ยวกันเจ็ดคน บอกอีกทีนะครับทุกคน ตรงนี้พิกัดก็คือน้ำตกบ้านไร่นั่นเอง ตกบ้านไร่นะทุกคน มันก็อยู่อำเภอเชียงแสนนะทุกคน แต่อยู่ช่วงระหว่างรอยต่อชายแดนก็คือเชียงของกับเชียงแสนนะ ดูนะคุณ ตอนนี้เขากำลังถ่ายรูป อันนี้ฮะทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาเดินกลับนะทุกคน ถ่ายรูป ถ่ายรูป ส่วนข้างล่างก็จะมีสวนดอกอยู่นะ แต่คือเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมาดูแลอะทุกคน ก็เลยไม่ค่อยสวยแล้ว นี่ทุกคน พี่สาวสองคน แล้วก็หลานอีกคนหนึ่ง แล้วก็เพื่อนหลานอีกคนหนึ่งนะ แล้วก็น้องชายชีอีกคนหนึ่ง นี่นะทุกคน ก็จะมีดอกเขาปลูกไว้นะ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมาดูแลก็เลยไม่ค่อยสวยละ มีดอกตรงนี้ ถ้าใครอยากเที่ยวก็มาได้นะทุกคน แต่เขายังไม่ค่อยมาปรับปรุงเท่าไหร่ ต้องรอช่วงประมาณเมษานะทุกคน ช่วงเมษาเดี๋ยวเขาก็จะมาแล้ว มาทำความสะอาดแล้วก็มาทำให้มันน่าเที่ยวนะทุกคน ส่วนข้างล่างนี้ก็จะมีดอกอะไรไม่รู้ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันเป็นดอกไอ้สีเหลืองอะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่ทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับ ดอกสีเหลืองทุกคน ตรงนี้ก็ถ่ายรูปก็สวยอยู่นะทุกคน ก็ระหว่างถนนนั้นก็จะมีดอกที่เขาปลูกต้นเนี้ยที่ฉิงบอกไปเมื่อกี้นะ ดอกต้นสีเหลืองเนี่ยไปตามถนนไปแต่ยังมีไม่ค่อยเยอะนะทุกคน แต่ถ้ามีเยอะเต็มถนนนะ ถ่ายภาพจะสวยมากนะทุกคน อันนี้นะทุกคน ก็จะมีดอกพวกนี้สวยอยู่นะ เดินไปเรื่อยๆครับทุกคน ตรงนี้เมื่อก่อนน่าจะเป็นบ่อน้ำนะทุกคน แต่แห้งไปแล้ว ตรงนี้นะ อันนี้คือป้อมครับ ป้อมยาม ยังไม่มีใครมาเฝ้านะ ตรงนี้ก็เป็นป้ายชื่อนะทุกคน ตรงนี้นะฮะ วนอุทยานนะฮะ น้ำตกวังธารทอง เดี๋ยวฉีก็จะพาทุกคนดูเดินไปดูเรื่อยๆนะทุกคน นี่ทุกคน อันนี้ก็เป็นทางที่จะเข้าไปข้างในทุกคน ตรงนี้ถ้าเราถ่ายรูปก็จะสวยมากนะทุกคน นี่ฮะ ถ้าถ่ายไปนี่ก็จะสวยนะทุกคน โอ้ ทุกคน มีไก่ด้วยนะทุกคน นี่มีไก่ด้วย ไก่ก็จะมีบ้านที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้เขามาเลี้ยงนะทุกคน ไก่ก็มาหาอะไรกิน ทางเข้าก็ ระหว่างทางเข้าไปน้ำตกก็ประมาณ 2 กิโลนะทุกคน 2 กิโล ถ้าเราจะเดินก็ได้นะ ถ้าอยากออกกำลังกายอะ ถ้าไม่อยากเดินก็สามารถเอารถเข้าไปข้างในได้นะทุกคน ส่วนข้างๆทางเนี่ยเขาก็จะปลูกพวกมันสำปะหลังนะทุกคน เนี่ยมันสำปะหลัง เดี๋ยวฉีก็จะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็เริ่มที่จะมีหมอกควันนะทุกคน มองไกลๆก็ไม่ค่อยเห็นนะทุกคน ดูเลยครับ มองไม่ค่อยเห็นแล้ว จากนี้ไปนะทุกคนก็หมอกควันก็จะมีเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้นทุกคน เพราะช่วงนี้ไปนะฝนก็ไม่ค่อยตกแล้ว ถ้าเพื่อนๆทุกคน ถ้าใครอยู่ในเมืองก็หาหน้ากาก ไปไหนในเมืองว่าไปไหนก็หาหน้ากากมาใส่ด้วยนะฮะ เพื่อกันพวกฝุ่นละอองพวกนี้นะฮะ แล้วก็ช่วยป้องกันโรคโควิดด้วยนะทุกคน นี่ทุกคน ถือว่าตรงนี้อ่ะสวยสุดแล้วทุกคน ตรงนี้นะ ตรงนี้ว่าถือว่านี่สวยสุดละ ถ้ามาถ่ายนะ เราอยู่ตรงกลางถนนใช่ไหม ก็ถ่ายไปเนี่ย ตรงวิวตรงนี้ก็สวยนะทุกคน แต่ช่วงนี้ดอกตรงนี้ก็เริ่มที่จะร่วงแล้ว ดูนะทุกคน จากนี้ไปก็ประมาณ 500 เมตรก็จะถึงถนนใหญ่นะทุกคน นี่ฮะ ดอกตรงนี้ ข้างล่างนี่ยังสวยนะทุกคน แต่ถ้าข้างบนก็เริ่มที่จะร่วงแล้ว ถ้ามาช่วงนี้ก็ทันอยู่นะทุกคน แต่ถ้ามาสายกว่านี้ก็ดอกไม่มีนะทุกคน เดินไปเรื่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวอาฉีเดินไปก่อนนะ เดี๋ยวเขาก็จะขี่รถมา อันนี้เป็นทางเข้านะทุกคน ที่เราเข้าไปนะฮะ เข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ทุกคน ดอกตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ ช่วยบอกด้วยนะ ไม่รู้จักดอกไม้ทุกคน ส่วนตรงนี้ก็เป็นทางที่จะออกไปถนนใหญ่นะทุกคน เดินไปเรื่อยๆนะทุกคน ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฉีด้วยนะฮะ ของช่องของฉีด้วยนะฮะ นี่ไงทุกคน ถ้าเราถ่ายก็ได้สวยนะทุกคน นี่ทุกคน ข้างหลังก็จะมีดอกไม้สีเหลืองทุกคน ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าไปดูน้ำตกนะทุกคน เนี่ย ข้างหลังนี่ทุกคน โอเคนะทุกคน แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยวก็จะมาลงคลิปใหม่นะ เจอกันใหม่ทุกคน สวัสดีครับ